โอเค แล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในช่อง Battle Cat Easy Thailand ซึ่งวันนี้เราจะมาหา ไม่ต้องอย่ามาหาที่แบบ วิธีการที่เราจะได้ rare ticket วิธีที่เราจะเปิด rare ticket ได้อะเออเอาแบบนั้นดีกว่า ใช่ คือช่วงนี้ก็น่าเขาน่าจะลดอะไรอยู่ใช่ไหม ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยเหลือ300ใช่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 เขาลดมันอยู่ก็ไปเปิดกันได้เนาะสำหรับอย่างแรก อย่างต่อไปก็คือด่านHeavenly Tower หรือออกเสียงยังไงไม่รู้ โอเค ใช่ถ้าจำไม่ผิดด่านที่10ที่ครั้งก่อนผมจำได้ยังไม่ผ่าน ใช่ แล้วก็จะเป็นในส่วนของด่าน อันนี้สำหรับคนที่เล่นชนะCrazy ทุกตัวแล้วนะ ห้ามเรียก Crazy นะ Crazy Crazy โอเคโอเคโอเค ได้แล้ว โอเค ก็จะเป็นปลดล็อกด่าน The Manic เนาะก็ในด่านที่2ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดจะได้ rare ticket มา2อัน ใช่ แล้วก็ ใช่เรายังอยู่ในไอ tower นี่เหมือนเดิมจำได้ว่าด่านที่50ที่เจอกับMaster ยูริวใช่ไหมใน ID เก่า ในคอมอ่ะล้อเล่นผมไม่มีหรอก ไม่มีก็บ้าดิ <laughs> โอเค ก็ Master ยูริวก็เป็นไอตัวที่เป็นแบบด่านที่50ใช่ที่จะเจอกับ Surge Attack รัวๆ surge แบบ surge อันแรกไม่ทันหายมาอีก surge นึงเลยอ่ะคือแบบ <laughs> มันต้องปล่อยแมวให้เป็นจังหวะ ซึ่ง ต้องใช้ผมใช้ healer cat CC เนาะใช่ไอแมวคอแหลมไอ <laughs> เขาเรียกแมวอะไรดิแมวปั่นๆนะเออฟรีทุกท่าแหละยกเว้นบิทิวใช่ไหมหรืออะไรแล้วจำไม่ได้ เออฟรีทุกท่า2 วิ100%ไม่แน่ใจว่ายกเว้นบิทิวไหมจำไม่ได้ขี้เกียจไปเช็คในคอมอีกโอเคโอเคต่อแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะก็จะมีในเอ้ยอะไรเสียงดังนี่โอเคติดเมื่อกี้งานโอเคช่างมันต่อนี่ไง rare ticket ของเราก็จะหาได้ก็คือของ Into the Future เนาะนั่นก็คือเป็นด่านที่24ใช่ไหม The Great Up ไอ้เดี๋ยวผมลดเสียงก่อน โอ้โหเปิดซะดัง โอเค นี่นี่นี่ใช่ แล้วก็ ถ้าคุณผู้ชมเห็นแล้วนะ เออ หา rare ticket 5,000 คะแนน โอ้ยเผยขี้แกะ แล้วก็ด่านดวงจันทร์เนาะ ใช่ rare ticket ต่อไป chapter 2ก็เช่นกันเนาะ ด่านเดิมเลย ดวงจันทร์ เหมือนเดิม แล้วก็ไอ้ด่านที่เจอกับ ไอเอ็มมาเลอร์ใช่ไหมไอเอ็มมาเลอร์เนี่ย ใช่ 5,000ได้ rare ticket เหมือนเดิม แล้วก็มาถึง rare ticket ที่ผมยังไม่ได้เนาะ ในอวาเคนบามุดหรือเรียกว่าบามุดฝั่งศัตรูเถอะผมไม่อยากเรียกให้มันชื่อแบบ ยังไงก็ไม่รู้ ใช่2,500ยังไม่ได้ GG โอเค แล้วก็ด่านเดิมที่เจอกับไอ้บันบันที่เป็นเอเลี่ยนที่ผมเกลียดที่มันมี shockwave ถึงจะรู้สึกเหมือนเลเวล1แต่มันต่อยแรงมาก ยากนะยากนะ ถ้าไม่มีบามุดอะบามุดแลทูฟอร์มเออใช่ นั่นแหละ แล้วก็อะไรอีกนะ คิดก่อน อ๋อใช่ คนที่เติมใช่ไอ้นี้ บัตร นี่ บัตรเขาเรียกว่าอะไรนะ แป๊บหนึ่ง บัตร Gold Card Reward ไอ ID card อะ Go Official ครับ ID card เออ ในราคา 349ถ้าจะซื้อก็ซื้อเถอะ ผมไม่มี <laughs> ไอเหรียญเดี๋ยวเรามาดูเล่น ต่อต่อ ก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์บางอีเวนต์ใช่ไหมที่แบบโพนอสใจดีเออผู้พัฒนา The Battle Cat ใจดี แล้วก็ทำอีเวนต์สร้างอีเวนต์นั้นขึ้นมาแล้วก็ นั่นแหละเป็นการ์ดทองเป็นการแจกด้วย อย่างเช่นอีเวนต์ Summer Break Cat ที่ไปแล้วที่ผมอัด ถึง part ที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้ เออช่างมัน โอเคโอเคโอเคต่อต่อต่อและอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือการปั่น user rank นั่นเองเนาะอ๋อลืมบอกไปเลยนะอีก วิธีหนึ่งในการเอาPlatinum Ticket เนาะลืมบอกเลย ถ้าเราถึง 10,000 user rank ก็จะมีได้ Platinum Ticket มาเองเนาะให้เห็นไหมคุณผู้ชมนี่2,800 user rank เลย ticket มันก็จะมีอีกห้า2,600เลย2,600 rare ticket เนาะนี่ไหมมันน่าจะมีอีกนะ มันไม่ได้มีแค่นี้หรอกโอเค มันก็จะมีแค่นี้นะที่ผมคิดออกเนาะตอนณตอนนี้นะ มันอาจจะมีเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่น อ๋อใช่เลย ลืมไป บางด่านเนาะ ด่านที่30เช่นเป็นด่านอีเวนต์น่ะ มันก็ด่านสุดท้ายเออไม่ใช่ด่านที่30ดิด่านสุดท้ายเออใช่ไหมอืม ส่วนใหญ่น่าจะเป็นไปได้ ถ้าเป็นด่านอีเวนต์อย่างเช่นไออีเวนต์คุรุรันที่ไปแล้วใช่ไหม ด่านแรกก็จะ drop เป็น normal ticket ก็คือการ์ดเงิน อีกด่านหนึ่งก็จะ drop เป็น normal ticket และด่านที่สามก็จะ drop เป็น30 cat food แล้วก็1 leash แล้วก็ rare ticket ใช่ แล้วก็เป็นบางด่านเนาะ1ชั่วโมง43นานจังวะ เฮ้อไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ bye คุณผู้ชม bye ก็เมื่อต่อจากคลิปที่เพิ่งลงไปเมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้วเนาะว่า ใช่ มันไปต่างจังหวัด <laughs> นานนานนานกว่าจะได้อัดคลิปสักทีหนึ่งโอเค bye